เอาเรื่องไหน โอ้โห เอาเรื่องพี่น้อง โอ้ย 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 แม่นเบิดเลย ห่วย ห่วย อิหยังล่ะ เอาอีกแล้วบ่ โอ้ย โอ้โห มาอาปากเห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้เป็นจังไดสาวจันแรม บรรยากาศ
ฝนตกอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง
ครับผม หัวสีแกแดเลยพี่น้องมื้อนี้
นอนบ่ได้ค่ะพี่น้อง อยากมาหาเก็บเห็ด
หลับตาลงก็คือจังสิเห็นเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง
คิดฮอดแต่เห็ดค่ะ
สาวจันแรมว่า เอา
เอา เป็นแนวกระตาคือตั้งบ่อยู่เลยพี่น้อง จอบแต่สิง่วยได้ยังนี่ ใครเห็นละโงกขาวเด้อพี่น้อง
พี่น้อง โอ้ย โอ้ย
ที่สิจูมใหญ่เนาะ
แม่นเพิ่นสิเอาชุดใหม่ดอกสาวจันแรม
สงสัย เพิ่นก็บ่แดดจักเทื่อก็เลยอยากเกิด
เพิ่นน่ะ
กอบแกบกอบแกบจักหน่อยเด้อค่ะ เจ้าจะแนวใส่เสื้อกันฝน
สาวแรมถอดบ่
บ่ถอดเสีย ย่านหนาวพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย ไหน โอ้ย ไข่ จูมพร้อม
สาวจันแรมเห็นสองหมู่
ที่ไหน
ถ้าบ่าวต้นไปทำธุระ สาวจันแรมได้ย่าง ย่างเล่นพี่น้อง
ลากลากพอ เอาพี่น้อง
โอ้ย น้องเอ๋ย บ่าวต้นไปเห็นแล้วสิตะลึงตึงตึง ปาดพี่น้อง
เดี๋ยว โอ้ย งาม
เอาไป ไป
โอ้ย เอาแล้วพี่น้อง โอ้ย ฝุ่น ฝุ่น แม่นเบิดไหม เอา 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 ปาดพี่น้อง
ถึงจะมอมแมมก็ไม่เป็นไรเด้อค่ะพี่น้อง
ปาดพี่น้อง ดอกใหญ่มากเลย
บ่าวต้นคือทำธุระได้ถืกหม่องแท้เนาะ บอกว่าเนาะพี่น้องเอ้ย บอกเพิ่น
ไปบ่
สงสัยสิบ่ได้ อึ๊บ
บ่เอาโบกเลยตอนนี้ งามค่ะพี่น้องเบิ่ง เพิ่น
บ่าวต้น สงสัยเนี่ยพ่อไข่อีกเด้ ไหน แต่ว่าไปเอาจูมมันปะ
เดี๋ยวจูมก่อนนะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย สิบาทบานเพิ่นเกิดตั้งนานเดี๋ยวไปตรงนี้
แม่น
เนี่ย
บ่าวต้น ไปเสียดายเนาะ
บ้านเป็นที่ดิ
ผู้ใดก็ไปหาแต่เห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง
แต่ว่าข้าไปหาเห็ดเผิ้ง โอ้ย
พี่น้อง ไข่เด้อค่ะ ไข่เห็ดระโงก
ระโงกขาว
เพิ่งเห็นแต่หัว ขึ้นมาน้อยเดียว
ตอนมันใหญ่แล้ว
จ้า
ดินเพิ่นหลวมเป็นประมาณนี้เลยพี่น้อง นะ พี่น้องเบิ่ง สาวจันแรมเพิ่นว่าสิมาเปิดทีหลัง โอ้ย 3 เม็ด
เดี๋ยวสาวนั้นไปเบิ่งมันจะไข่บุ เห็ดเผิ้งซาดจ้ะพี่น้อง
โอ้ย ฝนพี่น้อง
ป๊าด ขาเพิ่นติ
ว่ามันปาดฝน ฝนตกบักแฮงพี่น้อง สาวจันแรมก็บ่ได้ย้านเพิ่นว่า
บ่ย้านค่ะ ก็สิเห็นเห็ดหลายปานนี้เนาะพี่น้องเนี่ย อึ๊บ อุ้ย เหลืองงามดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้อง
อุ้ย นั่นนั่นนั่น บ้า
เฮ้ย กำลังสิบอกพี่น้องว่ากะต่าบ่ได้ฮ้องเด้อพี่น้อง
บ่ได้ฮ้อง
ฝนตก กะต่าพี่น้อง ถ้าฝนตกอันเอฟซีเพิ่นว่าบ่ต้องฮ้องเด้อ เดี๋ยว
แม่นความ
น้ำขังพี่น้อง
จ้า แม่นความเอฟซีเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ป๊าด เห็นบ่ นั่นอิหยังขาวๆ โอ้โห นั่นนี่ เอา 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 เอา
ไข่พร้อมนี่พี่น้อง ป๊าด มาเบิ่งนะ
ป๊าด จุ่มนี่คือมือสาวจันแรมน้อยลงบ่
เออ เก็บเห็ดจนนั่น อันนี้น้อยลง
แท้ๆ เห็ดจุ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เฮ้ย อีกครับนะ โอ้ย มีไข่พร้อมเท่านั้น อุ้ย สิ เปิด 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 เอา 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 เก็บตามแล้ว
เก็บเลยมันดอกต้น
เอาเลย
เอาพี่ก่อนนะ
เอาใส่ก่อน พูดไม่ไข่นี่มน
เห็น ให้เห็นตะไคร่ ไข่ ไข่เยอะแล้วว่าต้นก็ได้
โอ้ย
พี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ นี่สาวจันแรมตื่นเต้นอีกแล้ว
คักคักตัวพี่น้องเลย <laughs> มาอีก มาอีก อุ้ย
ไข่ แต่ว่าสาวจันแรมก็เห็นไข่ ป๊าด บ่าวต้น
โอ้ ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ค่ะพี่น้อง
นี่บ่าวต้นบ่
โอ้ โอ้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นอยู่ พี่น้องอย่าเข็ดแข้วเด้อ พี่น้อง พี่น้อง
โอ้
ย <laughs> แต่ย้อนเพิ่นบ่ใหญ่แล้วแม่ แย่งจ๋อเพิ่น
เห็นได้ดอกเดียวจ้อย
ปึ๊บ
โอ้ย
ค่ะพี่น้อง
โอ้ย ไข่เหรอพี่น้อง มันสิเปื้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ฝนตกห้ำ
อันมือคนเก็บกับเปื้อนแน่เด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
ขอเห็ดอย่าเปื้อนเด้อ
เปื้อนคือเก่า นี่ ไข่เห็ดระโงกขาวเด้อค่ะพี่น้อง
น่าจะกำลังได้นี่เนาะ จ้า กำลังเริ่มเนาะ โอ้ย
เพราะต้นย่างไก่
บ่เห็นบ่
แม่นแล้ว เราจะได้เห็นบ่าวต้นย่างมาอยู่
บ่าวต้นไปเห็นอยู่เทิงพุ้น เป็นจูมกับไข่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายปานใด
ว่าคันเพิ่นเป็นจูมคือสิเลี้ยงงามตอนนี้เนาะ
บ่หลาย บ่าวต้น แต่ว่าหลายอยู่
จะบอกว่า พี่น้องดูตามมาค่ะ โอ้ย แม่นใหญ่บ่าวต้น
โอ้ย ลมพี่น้อง ตะลมบือๆ ลมอะไรนี่
ลมมาตั้งทางใต้
ลมฝนนั่น
ลมฝนค่ะพี่น้อง ลมลงจากไปทางเหนือนี่ ลมแรง
ลมแรง
มีอีกบ่น้อพี่น้องว่า นี่ นี่ นั่น นั่น บ่าวต้น แม่นอีหลี
เกือบนี่ เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบอ่ะ
บ่าวต้นกำลังสิก้าวไปหาเพิ่นนี่ เชื่ออีกแล้วกัน
ไม่เหยียบเด้อ
โอ้ สอง
โอ้ย สองอีหลี มันสามอยู่บ่บ่าวต้น เป็นหยังนี่ อุปุอีนี่
เดี๋ยวไหม้เลย
โอ้ ไข่เนี่ย ใหญ่กว่าหมู่ จักมือจักมีดค่ะพี่น้องเอ๋ย มุนไปเอิ้นดำไปนำกันเบิดซุอย่าง
ไปน้อง ตรงเป็นบ่าวต้นเห็ด เห็ดระโงกไว้ ไป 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 เห็นบ่นั่นขาวเป็นแว่นนั่นพี่น้อง เฮ้ย พูดแล้ว
พี่น้อง
พี่น้องมึงเนี่ย พูนเข้าไปข้างใน เอามา ตัดแหนม
ใส่จุ่มบ่ต้นนะ
นั่นนี่จุ่มข้างหลังมันนี่
จุ่มเดียว ป๊าด พี่น้อง มันมีแต่ไข่เด้อ ป๊าด มันกำลังออกอีหลี ฟง <laughs> พี่น้องหลบเด้อ โอ้ย เพิ่นฆ่านี่ตัว โอ้ย นี่เพิ่นก็ออกอายอยู่ เอ้ย ฮากไม้
งา เออ ฮากไม้ รัดไว้
รัดหัวเพิ่นน่ะ ป๊าด ไข่นี่แม่
ไข่เลย โอ้ จูมเพิ่นคือน้อยเลยตาจังนะ
บัดไข่บักใหญ่นึงพี่น้อง
เป็นหูดออก
ว่าตัวนี้
มันยังมีเบิดเด้อ ไปเสีย อุ้ย สองไข่ สามไข่ สี่ไข่ อุ้ย
ป๊าด เอาม้วนๆ นี่ก็
เนียนเลย
เร็วมาขี้ดิน
โอ้ ไปก่อน
เอาพี่ก่อน ข้างบนก่อน ฝนบ่ตกใส่ก็สิงามค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ขาวเบิ่นๆ น่ะ สาวจังเลย พี่น้องเสียบเลี้ยวบ่เห็นนะ จักขี้หินจัก
จักขี้ดิน จักอัน
<laughs>
เห็ดบ่พี่น้อง
ญาติพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะ
แต่สาวเจแนมก็ยังสิอันนี้เพิ่นอยู่ ยามเพิ่นอยู่นี่
พี่น้องเบิ่ง โอ้ย นี่ ห่วย ห่วย อิหยังล่ะ เอาอีกแล้วบ่ โอ้ โอ้ มาอากมาก เห็นอยู่ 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 นั่น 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 เท่านั้นเหยียบ
แม่น พี่น้อง
นี่ปาด
ร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงอีกอยู่ บ่ต้นบ่ฮอดสาวจันแรมจักเทื่อ
มันร้องเพลงคือเต้นเนาะ สาวจันแรมถึงร้องถึงเต้นเลยบ่
<laughs> มันมีดนตรีในหัวใจเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย
ร้องในใจแล้วก็เต้นเลยบ่
โอ้ย ร้องออกเสียงนี่แหล้วพี่น้อง บ่มีผู้ใดได้ยินนำเฮาดอกค่ะพี่น้อง อยู่กลางป่าเนาะ พี่น้อง โอ้ย
พี่น้อง
ไข่ไหม เช็ดหน้าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มีดมันเปื้อนเนาะ
มีดเปื้อน
โอ้ย
ผู้ใดเนาะคิดฮอดสาวจันแรม
จึงรีบ ไหน ตอนนี้อีกหนึ่งอัน
นั่นไง
มีไข่เด้อพี่น้องเด้อ
มันอยู่ไหนวะ ไข่ ไข่เลยนี่ มีแต่ไข่ บ่าวต้น
ว้าวแล้วว่าต้นเหยียบ
ผู้ใดประทับตา
ว่าต้นเหยียบ <laughs> วานเห็น ขออภัยมาก
ประทับตาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ไง
เอาอีหยังสาวจันแรม ไข่เห็ดแม่นบ่น่ะ
แม่นบ่
โอ้
พี่ พี่บ่าวต้นพี่
โอ้ ว้า พี่น้องมึงไข่
ไข่เห็ดระโงกเหลือง
ไข่เห็ดระโงกเหลืองนี่พี่น้อย เห็นไหม
เด้อ ใส่เลยพี่เด้อ
เห็นไหม ปากลากเลยคุณ
บ่าวต้นอันนี้น้อยเอาไว้เด้อ
เอาไว้ เอาไว้ สาวแรม
อื่นเอาไว้ อื่นเอาไว้ใช่ไหม
พวกนี้พี่น้อง เอาสาวแรมแกะ
แกะ เอาอันนี้น้อย เอาอันใหญ่
ๆ เอาอันนี้ใหญ่ไว้ เอาอันนี้น้อยไว้ เอา แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย
ไข่เห็ดระโงกเหลืองเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ย
สิเป็นห่าลางดอยเนาะ บ่าวต้นที่เพิ่นใหญ่ นี่บ่ล่ะบ่าวต้น
นี่บ่
เอาไปไม้มาทับไว้
พูนมาไฟหุ่นยาวไปทุก
นี่ยังบ่ยิน ก็เป็นว่ามันเบิดเลย นี่เหยียบเด้อ
<laughs> ป๊าด บ่ได้ สาวจันแรม
เอาไว้นี่ละ
น้อยเนาะ
เอาไว้นี่ละ
โอ้ย สาวจันแรมเก็บมันเหยียบ พี่น้อง จูมแค่
ก็บ่เห็นเนาะ
โอ้ย พี่น้อง เพิ่นเห็นสองจูมพี่แล้ว
วาย แมงเจาะค่ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง สาวจันแรมเพิ่นมาพ้อ
ยืนอยู่หม่องเห็ดพร้อมเด้พี่น้อง
เอิ้นมาต้นมาอย่างดี
เหยียบ
เหยียบไม่เหยียบ บ่าวต้นเห็นพอดีเก็บเหยียบเนาะ สาวจันแรมมันหัน
ป๊าด
โอ้ย
ล้วนๆ เลย
เอาอีกแล้ว หนึ่งไข่หนึ่งจูม โอ้โห ไข่ก่อนพี่น้อง
ไปจับหม่องใดมันละเปื้อนไปเบิด เห็ดก็บ่เปื้อนเด้พี่น้อง สาวจันแรมมือเปื้อน เราไปถืกเพิ่น อยากย้ายไปเบิด
เห็ดก็เลยเปื้อนซอย
เห็ดก็เลยเปื้อนซอย
มาต้น โอ้โห ลก สองดอกงามๆ
โอ้โห สีแดงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เอาบอกว่า ถอดเสียแล้วพี่น้อง เอา
ลีลาคือหยังนี่ สาวจันแรม
มือแม่
พี่น้องเราเบิ่งบักโดนเด้
เนี่ย
เอาไหน
เอา บ่เห็นบ่
มาแล้ว โอ้ย ใบไม้บังเนาะ หนึ่งหยังนี่
หนึ่งไข่
หนึ่งไข่หนึ่งจุ่มพี่น้อง เห็นจุ่มเพิ่นบ่ โอ้ย เอา โอ้ย โอ้ พี่ พี่
โอ้ย มันให้เพิ่นใหญ่
ฮะ
ให้เพิ่นใหญ่ซะ
ขาเพิ่นคือใหญ่แล้วสาวแหลม สีแดงเลย น่ะ ลุ่มอีกอันหนึ่งสาวแหลม ใส่ใบไม้ อะไรนั่น
ทองคำ เห็ดผึ้งทองคำ ป๊าดพี่น้อง
พี่น้อง บ่แม่นลาเพิ่นเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเด้อค่ะ
เอา เป็นเหยื่อเพิ่นนี่
จ้า เห็ดชนิดนี้ ครับผม พื้นเพิ่นจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ
พังผืดกันน้ำเนาะ สาวจันแรม
ไข่เห็ดระโงกขาวเด้อ
สามไข่สุดท้ายเนาะ สาวจันแรม สิพาพี่พาน้อง
ลงเมือ
ลงเมือดอยแล้ว อ๋อ หัวเมียนเด้อ ลงเมือบ้านพี่น้อง
<laughs>
ลงดอยเมือบ้านเด้อ
สามไข่
เอามาเบิ่งผลงานรวมสาวจันแรม เปิดให้พี่น้องเบิ่งนี่ อยู่ดอยแฮงเลยพี่น้อง
ตามคำเรียกร้อง
ครับผม กระต่ายใหญ่ก็เลยบ่เต็มพี่น้องเอ้ย โอ้ย
อ่ะ กระต่าย
เอาพี่น้องเบิ่งดอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ดอยสีสูงๆ จักหน่อยเนาะ สาวจันแรมเนาะ
จ้า
เอา สาวจันแรมถือกระต่ายเนี่ยไปตรงสิ ถอย เอา นี่พี่น้อง จังใดต้นตะลุยกับสาวจันแรมก็สิได้ลำลาก่อนพี่น้อง มื้อนี้เอามาสองตาเลยคุณ ตาหนึ่งบ่มีหยังเลยกระต่ายน่ะ
มีอยู่ สาวจันแรมเก็บ
มีบ่
มีอยู่
โอ้ย เอาพี่น้อง ตาเดียวก็บ่เต็มพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็เป็นกระต่ายใหญ่ก็หมานเด้อพี่น้อง
หมานอยู่ค่ะ
เห็ดระโงกล้วนๆ กับเห็ดเผิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เผิ่งสาย
ครับผม เอา จังใดต้นตะลุยลาก่อนล่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องเซามีแฮงก่อน สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมู บ๊ายบายพี่น้อง
ไป สาวแรมโดดลงเลย พวกพี่น้อง <laughs> ทางลง